ยามลมโชยมา ข้าจะห่วงรัก คิดถึงหลังข้างตอนนั้นแต่ลันโซย ก่อนละสุขละสันไม่จะลืมจำที่สายสวน สาวลมนวลข้างตอนนั้นเคยลันโซย ลมใช่ไหม เธออยู่คนใด
สบายดีสบายดีพี่น้องปกปลายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนบ่ายพี่น้อง อากาศหนาวลมเย็นมื้อนี้บ่มีแสงแดด ก็เลยสิพาเด็กๆมางมปลา
โอ้โห
บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว
สบายดีป้าลุง
สบายสบายดี
เมื่อวานก็ว่าสิมาผักค่ำก่อนก็เลยบ่ได้มาพี่น้องมื้อนี้ก็เลยอันมาแต่เว้นแน่เนาะ จะลงไปงมปลาเดี๋ยวมารอลุ้นว่าสิได้บ่ปลามื้อนี้
เป็นอย่างนี้ต้องลงไปงมปลา
เจ้าก็มีกบบ่จักแถวนี้ ปลาน้ำที่แห้งไว้แท้ เดี๋ยวลงงมมึงดู มีหยังเจ้าแซวเจตนาบ่
ลง
นี่นี่รัดลมในคอนนี่
แล้วก็จะต้องไป
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ใครจะได้เยอะ จะมีรางวัลให้
ก็เพื่ออีกเลย
ที่นั่งหรือเท่าไร
มันจะกระปู
อย่ากำคองูเด้อ
ทำมาละดึกเสีย
กลับแล้วก็ติด
คอ
ดัง
ให้หัวหน้า
งูป่าอุแพ้กับปูเน่ามาสั่นนะ ว่าจะมีปลาไหม
ได้ก็เจ้าย่านกับขั้นเก่าคือพ่องูก็ให้หัวหน้า
เอาละ
บ่ได้เท่าไรขั้นได้งู บ่มีบ่มี
บ่ได้ซื้อแยงลงมาเนาะเท่าบ่มีแหละ
อุ้ยกระปู
งมเอาพี่น้อง
เอากระปูอยู่หัวหน้า อุ้ยปลา
อุ้ยบ่แยงลงมานำ เมื่อนั้นมันมีขี้เถ้าในใจป่าเพื่อบ่ได้
อืม
อุ้ยไปเลย
ได้แล้ว นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง
อะไรนะตัวนึง
โอ้ยถ้าเขาได้ป่าเขาจะโตแล้ว
ถ้ามาเกือบได้อยู่ที่นี่นะ
อืม ไปอย่างนี้ทีแหละ
ไอ้ห้าสามพังไม่นี่นี่
โอ้ยไปแล้ว
นั่นน่ะคือห้องดักแท้
เด็ดโด่งรถ
มันไว
นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง
มันตกใจเสียงไปได้
โอ้ยได้แล้วครับเลยพี่น้อง
เอาบ่ได้ซ้ำ
ตัวท่อน
ไม่จิ้มแถว
เดียวมือนี่ ปลาคอกับวิ่งตัวใหญ่ดอก ถ้าตัวน้อยกับซอย
มันก็คือว่าว่า
มันอยู่แถวที่โปก อยู่แถวอันนี้ แถวหาด
ไม่พูดได้ไม่ด้วย
บ้า
ว้าย ไปแล้วไปแล้ว
เห็นบ่ ไปแล้ว ได้อีกแล้ว สองตัว ได้สองตัวแล้วท่านผู้ชมเพียงทางมาสิ อุ้ย
มันน่าเหยียบมันหรอก
ว้ายเดี๋ยวไปแล้ว
เอานี้ไปช่องโตเลย
มันอยู่แถวอันที่ตุ่มนี่
เอานี้ไปช่องโตเลย
โอ้ยนี่นี่นี่นั่นนั่นไปอีกแล้ว
ว้าย โอ้โหเขาจะเต้น โอ้ยไปอีกแล้ว
มันอยู่แถวห้อยตีนนะผู้ชม ได้อีกแล้วพวกนี้นะ มาครับมา
ว้ายไปอีกแล้วไปอีกแล้วไป
โอ้ยได้อีกแล้ว นี่โว้
เอาซีมอนบ่ถือกระทังซีมอน
โอ้โหติดกัน
ไอ้สุดในตัวนั่งน้ำเขาแหละ มาแข่ง มาในตัวเลย
แต่บักห้อยลายเด้นี่ โอ้ยนี่นี่นั่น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 
เหลือที่สาม
นี่ได้อีกแล้ว
หัวหน้าจักตัวเลย
ได้อีกแล้วท่านผู้ชม
ไม่จักตัวแล้วหัวหน้า
เอ้ยได้สองตัว
ได้ไปสามตัวแล้ว
นี่ ปลาข้อพี่น้อง อุ้ย
ไปดี
อุ้ย กูได้ได้ปลาเค็งนี่นะ
เอา
น้องทำได้ปลาเค็งตัวหนึ่ง นี่ ปลาเค็งพี่น้อง งมเอาป่ามันหลายอยู่ นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง นี่มันตีน เวนมันสูงขึ้นยาวแท้ นี่ แต่มันตัวน้อยพี่น้อง เอาไปทอด โอ้ยนั่นนั่น ไปแล้ว โอ้ยนี่นี่ นี่ได้อีกแล้ว
ตัวที่สาม
นี่ ท่านผู้ชม นี่ อุ้ย
ไป
เห็นมั้ย นี่ ปลาคอพี่น้อง
พี่ไอ้พี่ตามเงาไหมพี่
มันอยู่ตามที่ตก เวลางมต้องถอดเกิบเหยียบเอา
ไปซ้ำ
ไอ้พี่อยู่พี่ไปช่องโตเลย
เดี๋ยว
อุ้ยคนไหนยักโตแหละ คนไหนซี่โตว่ะ
ต้องขับรถมา
คนไหนซี่โตแล้ว
หนึ่งตัว
ว้ายตัวมันใหญ่ที่สุด นี่ ได้อีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะไป นี่
คนเดียวจะดีตัวใหญ่
นั่นนะนะ
เอาเจ้าดู
ปลาคอพี่น้อง
เดี๋ยว เยอะ
ได้ตัวที่ห้าแล้วนะ
ตัวนี้แห้งใหญ่ ตัวนี้แห้งใหญ่
ตัวใหญ่ปะ
เออ
เวนงูปะติ
ยกอันนั้นนะ
กำดีๆสองมือกำ
ง่ายนะ โอ้
ปลาท่านผู้ชมใหญ่
เอาเลย เอาขึ้นมากินข้างเลย
แล้วมันไปเบิ้งฮะ นี่พี่น้อง
เออ
ปลา ตัวใหญ่กว่าโม
โอ้โห
เอาลงเดียวมันไป
มันอยู่ในกระจกนี่ว่าเดี๋ยว
ไป
ค่อยๆนี่แถวนี้ก็มีนี่ค่อยๆเหยียบเอา
หาตัวแบบนี้แบบ
อุ้ยไปอีกแล้ว
หาตัวใหญ่
งมป่ามวนๆพี่น้องจ๋า
กระปู
เก่งปะ
เท่านี้นะพลาดลายโตเลย ข้างกันได้สอง
นี่ได้ปลาเค็งคือกัน นี่ท่านผู้ชม อันนี้ปลาเข็ง เนาะ
อุ้ยไป
ได้ปลาเข็งหนึ่งตัว ก็ได้โตเลยหกเจ็ดโตแล้ว
ก็ได้สี่ตัว
อ้าวเมโตแล้วมันนี่
สอง
ช้องโต คุณมาคอยกับมีนะพี่น้อง แต่พอเอา นี่ทำมาทางนี้ จับคองูทัศมอน อุ้ยนี่ไปอีกแล้ว
หาตัวไป
ทางแตะด้วยนะหันนะ มาเข้ามานะ อุ้ยงมแล้วมัน มันหลายอยู่พี่น้องแต่พอได้มัน
นู่น
สาม
มันลื่นนั่นไปอีกแล้ว อุ้ยนี่นี่ ไปอีกแล้ว
แล้ว
มันต้อง กลับไม่ทัน นี่ได้อีกแล้ว ท่านผู้ชมหมานหมานได้เจ็ดโตเลยเด้อ
สาม
มันจะไปนี่
เอาตัวใบเขาอ่ะ
ปลาคอพี่น้อง
งอนจะซ้ำครับ
แค่งมเอาก็ได้พอกินแล้ว นี่
ไอ้มอนจะซ้ำ
ได้หลายได้พี่น้อง ได้ปุระหาโตหกโต อุ้ยไปแล้วตัวบักใหญ่นึง นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
เกี่ยวแต่เขา
สองตัว สองตัวได้ตัวหนึ่ง มันไปท่านผู้ชมนี่อุ้ยเนี่ย เห็นบ่ บ่ได้ยากเลยพี่น้องหากินนี่ จับปลามือเปล่า แถวนี้มีมอน ไปหลายโตแล้ว ต้องงมแถวขี้ตม โอ้ยนี่ไปอีกแล้ว กำน้ำประทาน คนไหนจะโตแล้ววะ
โก้
เฮ้ยเจ็ดแปดโตแล้ว
ครับ
ตายยัง
อย่าพอกับมัน
งมบาทเดียวได้สามโตนะ มันได้พี่น้อง งมในบาทละสาม
สิบตัว
สองมือทางนู้นไหม นี่พี่น้อง อ่ายังพันในล่างเนาะก็เกลือขี้ตมบอกลอกเอกแรกจังสิแหละ ทั้งปลาเข็งปลาคอนี่ปลาเข็ง ปลาคอ แค่นี้ก็พอกินแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวรอรุ่นว่าสิได้หลายบ่ เนาะ เบิ่งแน่ได้อีกแล้วปลาคอ
ไอ้มอนนี่จักตัวแหละ
โอ้ยจะอย่างคนได้หลายอ่ะพอใช้ได้โตแล้ว
สิบโล
พอใช้ได้สิบโตแล้วของข่อยทั้งแต่แปดโต
นะ
วู้ นี่ได้อีกแล้ว ปลาเข็ง อันนี้ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งนะพอดีทอดนี่ ตายยัง อย่าไปหาย่างกวนมันแถวนี่นะมันมี
ไอ้ยังบ่ตามต้นอีกไม่เคยอยู่
เนาะ ถ้าหาย่างไปมันเขาห้อยตีน ค่อยๆลูบ แล้วก็กำหัวมันยิกดิน
ไม่เอาขึ้นมาเอาเอาเอาเนี่ยเนี่ย
กำข้องูด้วยนะ มันมาหมักอยู่ในขอนนี่
ด้านคนนะครับ มีช่างป่ามีช่างงู
ยกเข้าไปโลด
ไม่ครบ
มันใส่แหละ ถ้ามากวดมันเราเห็นเลยนี่ อุ้ยนั่นไปอีกแล้ว
เอาเหยียบนี่เนี่ย
ได้บ่
เนี่ยไปโอ้ยไปอีกแหละ
นั่นไปอีกแล้ว
งงบัดย้อยขีดตกนะ
กว่าสิจับมันได้จับมันก็บลุดไปบลุดมาอยู่แต่
เนี่ย
ขีดตมผมขีดตมเนี่ย
ป่ามันหลายอยู่
เนี่ยเฮ้ยอุตส่าห์มันเข้าขี้ตมอยู่ก็ได้
มางมทั้งทางพี่ เดี๋ยวทางมาพี่เนาะ
เนี่ย
นี่
เออ เออ
อุ้ยเอ้ยตัวบักใหญ่นึง
ไอ้ ไอ้ไป
ออกจากออกจากสุก
เอากะชี
โอ้เสียดายตัวบักใหญ่นึง
ออกจากสุกแบบสิ
เออก็ว่าเกินเงินอยู่แล้ว มันงอมนะมันมีอ่ะ สองสองเดี๋ยวมันงง
เฮ้ยไปเลย
เอาทางมาพี่
ไปเลยครับ
เสียกันนะ
เดี๋ยว
นี่ภาษาของงอมเพชรในนี่ตลอดหักอะไรตลอด
หนู เป็นโตคำพูด
อุ้ยไปอีกแล้วตัวบักใหญ่นึง อุ้ยไปอีกแล้ว นี่นี่วุดวุดวุด
อุ้ยไป
วุดวุดไปครับคุณละ
ไป
พอได้อีกแล้ว
วนวนมาก่อน
อุ้ย ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
เออมาวนเข้าไปได้
นี่ถ้าพี่ตะป่าลายนี่นี่
เออมันเข้าไปได้
อุ้ยอุ้ย ไปได้เก้าตัวแล้วเด้อ นี่ท่านผู้ชมปลา
อะไรเจ็ดเจ็ด เดี๋ยว
ปลาคอ
ไม่ได้ตัวก่อน
ปลาข้อ
เจ็ด
นั่นดิ
มันก็ได้ เฮ้ยไปนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
นี่แถวนี้ป่า
เฮ้ย
อุ้ยนั่นไปอีกแล้ว ปลาหลายดิพี่น้องถ้ามันบ่หลายนี่จับบ่ได้ มันก็ปุดไปปุดมาอยู่ โอ้ยดีดีดีได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วตัวใหญ่สุด นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวมันสิหลุดมือ น่ะเห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้องปลาคอ ลงก่อนได้สิบตัวปลาเค็งในตัวใหญ่นี่นี่นี่แล้วนี่ ค่อยๆค่อยๆนั่นดินะ ถามเด็กโตแล้ว
อะไรสาม
โอ้ยเขาได้เป็นชิปเพิ่นให้กันได้สาม
ก็ได้เจ็ด
ค่อยได้จับเกือบบ่ได้มันเข่าห้อยติดดีแต่มันจับแล้วมันหย่นตีน
เออ อันนี้
อุ้ยนั่นนั่นไปอีกแล้ว ลำหนึ่งมันจับบ่ได้เด้
เนี่ย
ไปบ่
จวดออกจวดออกมันอยู่
นี่นี่นี่มาหอดพี่แล้ว
มันอยู่ในไม้
นั่นเดไปอีกแล้ว จับอะไรง่ายๆเลย
แค่กู ว่าเอ้ยพี่พี่ โอ้โห
ยามันโง่ลอยเขาบนเก่า
ได้ปะ
มันหาขับเดี๋ยวป่า
โอ้ยดีดีดีได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วท่านผู้ชม ได้ตัวใหญ่ ปลาคออุ้ยเนี่ย ว้าย นี่แน่
ไม่เอาก็
กำลังก็สิอ้างมันลุดมือซ้ำ
อุ้ย
สิบเอ็ดตัวแล้วเด้อ
ดมกันกะเพราเลยเหรอ
น้องทำมากันเลยสามตัว เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่งท่านผู้ชม
เออมันหากบอะไรเลย
นี่ตัวบักใหญ่ อันนี้ไม่ได้โม้จ้ะ
มันน่ะมันพ่อ
สิบสองตัว
มันหามันปืนลุงอะไรเลย
นี่ ปลาคอ สองตัวแล้ว
จะเรียกจะลุง
แม่โต้ นี่นี่มันนี่ แต่มันปุดไปปุดมา
ไม่เหม็น ไอเหม็น ไอเหม็นถึงโดน
อุ้ยไปแล้ว
เฮ้ยปู่
อุ้ย อุ้ย
นี่ไง
กูกำปลาหรือกำงูสู
อุ้ยรถไป
นี่ได้อีกแล้ว
สิบสอง
ได้สิบสามตัว
เออนี่สิบสามแล้ว เก้าโต
ทางซีมอนทางกันเก้าโต
ได้สิบสามโต
มันหยดตรงนี้ โอ้ยนี่นี่ ไปใช่เลย
สิบ
ไปแล้ว ไปใช่
มันหมักมันเหลืองมันหมักอีก
มีเกิดรอเด้อ
เออ
นี่
นี่ก็เอา นี่คือตัวนี้เพราะตัวใหญ่กลัว
พี่น้อง สรุปบ่มีคลองแซม
เอื้อ สามสิบสี่ อันดับสองแน่
บ่มีได้สี่สิบโตสี่สิบเอ็ดโตอันนี้สี่สิบเอ็ดบ่
อืม
บ่มีได้สี่สิบสี่สิบสองแล้ววะนี่ โอ้สี่สิบเอ็ดตัวนี้เออมือไหนพี่น้อง
ไม่รู้
พอนะ
สามสิบห้า
ไม่ได้อีกแล้วพี่น้อง เออหากินง่ายปะนี่เนาะอ๋อ เอาสวิงมาทำ
ล่างล่างล่าง ล่าง
พี่น้องได้บากหลายเดี๋ยวบ่มีสิล่างให้เบิ่งเบิ่งแน่ แค่งมซื่อๆนี่ นี่ แค่งมซื่อๆก็ได้เกือบเครื่องถังเนาะปลาคอกับตัวน้อยตัวใหญ่ปลาเข็งก็มีเดี๋ยวสิล่างพี่น้องจ๋า
วิ่งมา
เอามา จับสวิงลูก มามาล่างพี่ จับดีๆเด้อมันเต้นเด้อ ไอ้ยาปลา ได้บักหลายท่านผู้ชม ขึ้นขึ้นเมื่อ อันอันมาพอดซ้าย มายกก้นมันจั่วจั่วจั่วขึ้นนะ เร็วๆ โอ้ ปลาล่างที่ตมหมกละงามเด้อ ห้วยสวยอีท่านผู้ชม
ไม่เป็นตัวเอง
ล่างเอาเบิ้ลขี้ตม นี่ปลาอุ้ย
ปลาเค็งก็ได้บักลาย
เอาทางขึ้นมา เอาใส่อะไรเอาวางลงรถซะเดี๋ยวเดี๋ยว มันสิบ่ไปบ่
เ
เฮ้ยโอ้ย
อ้ยเอ้ย
ฮิ
ปลาของเรา
ว มาเบิ่งได้พี่น้อง ได้เครื่องถังอ่ะ นี่ เห็นบ่ ปลาได้บากหลายเนาะ ปลาเข็ง ปลาคอพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าปลาเข็งผู้ดีทอดเนาะ ปลาซ้ำนี่ผู้ดีทอดเด้ แต่ปลาคอตัวน้อยก็มีตัวตัวซีใหญ่ก็มีแต่บ่ค่อยมีตัวใหญ่ดอก เบิ่งแน่พี่น้องขนาดแค่งมเอาเด้ถ้าว่าสอนนี่มันบ่ได้เพราะว่ามันลงหม่นตุ่มเนาะต้องงมเอาเท่านั้น นี่แค่งมก็ได้มาบากหลายๆเนาะ นี่เมื่อแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บเอาสวิงนะล่างเอาสวิง ปลาเข็งท่านผู้ชมเอาได้อีกแล้ว หากินง่ายปะนี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังก็สิมางมอีก
ลากไปเมื่อ
ไปไปไปเมื่ออาบน้ำ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วสบายดี
สบายดี
บ่หมีได้หลายกโม อันดับสองพรไซ เว้ยงมเมื่อกี้ก็ได้หลายกลืนคอยแล้วไปพี่น้องเสียจะได้กินนี่
เอ๊ะ ชิมอนอันดับสาม
ผู้ใดผู้ใดเนี่ยอยากได้ปลาพี่น้องจ๋าเอาไปทอด เอาไปปิ้งกินก็ตำมักทั่วมักแตงเนาะ ปลาเค็งนี่ พูดปลาเค็งได้ปักหลายๆในมื้อนี้นะ
ลูกปูน่ะเป็นสี่สิบห้าสิบตัวเอาได้
อันนี้บ่เป็นป่าลงโตงนะพี่น้องงมเอาเออมันงมมือใดก็ได้มือนั่น มือ ถือเอาเกิบ เกิบไปนี่เอาด้วย สวิงเลยจ้ะ